สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะสำหรับวันนี้ของเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องลักษณะทางกายภาพในภาคกลาง นะคะ อ่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพในภาคเหนือกันไปแล้วนะคะนักเรียนยังจำได้กันไหมคะอ่านักเรียนยังจำได้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเรียนในเรื่องของลักษณะทางกายภาพในภาคกลางนะคะนักเรียนสามารถหยิบหนังสือรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าขึ้นมาได้นะคะแล้วก็เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะนักเรียนสามารถดูประกอบไปได้นะคะนักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดสปส ห้าจุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่ง สืบค้นและอธิบายข้อมูลลักษณะทางกายภาพในภูมิภาคของตนด้วยแผนที่และรูปถ่าย ภาคกลางจะมี พื้นที่นะคะ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตรนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วย กรุงเทพมหานครนะคะและอีก ยี่สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลกนะคะ กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี นครนายก สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถดูในแผนที่นี้ได้นะคะครูก็จะขึ้นแผนที่ให้นักเรียนได้ดูนะคะ ในส่วนของภาคลักษณะภูมิประเทศของภาคภาคกลางเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ราบลุ่มแล้วก็เป็นที่ราบลูกฟูกนะคะ อาณาเขตของพื้นที่ภาคกลางนะคะทิศเหนือเนี่ยก็จะติดต่อกับภาคเหนือนะคะของประเทศไทยทิศตะวันออกเนี่ยก็ติดกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคตะวันออก ของประเทศ นะคะอ่าแล้วก็ทิศใต้เนี่ยก็ไปจนถึงอ่าวไทยตรงนี้นะคะอ่าส่วนทิศตะวันตกนะคะทิศตะวันตกเนี่ยติดกับภาคตะวันตกของประเทศไทยนั่นเอง นะคะ ลักษณะภูมิอากาศของภาคกลางนะคะ เป็นแบบร้อนชื้นสลับแล้งหรือแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อน ซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ จะมี สาม ฤดูก็คือฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว นะคะ อ่ะ แล้วนักเรียนดูในส่วนของเอ่อทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็จะมีในส่วนของดินนะคะ แหล่งน้ำ ป่าไม้ และสัตว์ป่า นะคะ ดินเนี่ยภาคกลางส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ราบสูง ขอโทษค่ะ พื้นที่ราบลุ่มนะคะ ของแม่น้ำต่างๆ ทำให้มีการทับถมของตะกอนที่แม่น้ำพัดพามา มันก็จะส่งผลให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความเหมาะสมต่อการทำเกษตรกรรม โดยเฉพาะการทำนา ทำสวน ปลูกพืชผัก ผลไม้ ดอกไม้ ประกอบกับพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยมีระบบชลประทาน นะคะ การใช้ที่ดินเนี่ยจึงมีประสิทธิภาพมากกว่าภาคอื่นๆนะคะ แต่ถ้าในส่วนของลักษณะของแหล่งน้ำ แม่น้ำสายสำคัญก็อย่างเช่นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสแกรัง แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลองนะคะ ภาคกลางเนี่ยก็จะมีแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดก็คือบึงบรเพ็ด นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ นะคะ อ่า นักเรียนดูบึงบรเพ็ดจะอยู่ในบริเวณนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ นะคะ ส่วนลักษณะของป่าไม้และก็สัตว์ป่านะคะ ภาคกลางเนี่ยจะมีทรัพยากรป่าไม้น้อยกว่าภาคอื่นๆนะคะ พบตามขอบของภาคอย่างเช่นป่าเบญจพรรณป่าดิบ นะคะ ป่าดิบแล้งนะคะ ป่าเบญจพรรณ ดิบแล้ง พวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณภูเขารอยต่อนะคะ และที่สำคัญสัตว์ป่านะคะของภาคกลางที่พบก็คือเสือโคร่ง กระทิง เก้ง กวางป่า นะคะ เสือปลา หมูป่า ส่วนแร่สำคัญที่พบก็อย่างเช่น หินปูน ยิปซัม ปิโตรเลียมนะคะ น้ำมัน ก็คือน้ำมันดิบ ดีบุก ทองแดงนะคะ พลอย อันนี้ก็คือในส่วนของ ลักษณะธรรมชาตินะคะ ซึ่งนักเรียนดูว่าภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ภูเขาสูงน้อยนะคะ แล้วก็เตี้ย เห็นไหมคะ ก็จะมีลักษณะเด่นเป็นพื้นที่ราบผืนใหญ่สุด แผ่กว้างจากตอนบน นะคะ ลาดลงสู่อ่าวไทยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสถานที่สำคัญสำคัญนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะอ่าอันนี้ก็คือที่สุโขทัยนะคะภาพแรกอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำยมนะคะในอดีตเนี่ยมีการขุดตะพัง ไว้โดยรอบเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ยามขาดแคลนในสมัยประวัติศาสตร์นะคะในสมัยสุโขทัยนั่นเอง สอง ภูทับเบิกก็คือจะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์มีอากาศเย็นตลอดปีเป็นแหล่งเพาะปลูกกะหล่ำปลีพื้นที่ใหญ่ นะคะ แล้วก็บึงบรเพชรเมื่อกี้ที่ครูบอกไปนะคะบึงบรเพชรเนี่ยเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่สุดของไทยนะคะซึ่งจะอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ สี่ห้วยขาแข้งจะอยู่จังหวัดอุทัยธานีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกจากยูเนสโกนะคะ แล้วเลยคะ เขื่อนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ที่จังหวัดลพบุรีสร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำจากแม่น้ำป่าสักนั่นเอง นะคะอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะต้นน้ำมาจากผืนป่าในเขตจังหวัดสระบุรีและนครราชสีมา มีเจ็ดชั้นและก็ แต่ละชั้นเนี่ยมีความสูงไม่มากนะคะแต่มีบริเวณที่กว้างนักเรียนดู ในบริเวณเหล่านี้เนี่ยพื้นที่เหล่านี้นะคะถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญนะคะของภาคกลางแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบันด้วยนะคะ ในส่วนของภาคกลางเนี่ยในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานนะคะก็คือภาคกลางนะก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าภาคกลางเนี่ยจะมีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นนะคะ อย่างในบริเวณจังหวัดกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงของไทยนะคะมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น อ่าแล้วก็จะมีแม่น้ำสายสำคัญก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะนี่แหละแล้วก็มีแม่น้ำท่าจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคกลางถือว่าเป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์เช่นกันนะคะ ภาคกลาง ในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานนี่ก็คือในส่วนของภาคกลางนะคะ นักเรียนดูมันก็จะมีการย้ายเข้าเพราะว่า ภาคกลางเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมเอ่ยถ้าเรื่องในเรื่องในเรื่องของการย้ายออกเนี่ยก็คือเป็นอย่างไรคะเกิดภัยพิบัติภัยแล้งอะไรพวกนี้นะคะทำให้เกิดความลำบากจึงมีการย้าย ใช่ไหมเอ่ย ซึ่งในภาคกลางนะคะ การดำเนินชีวิตก็จะมีความแตกต่างจากภาคอื่นเหมือนกันเพราะบอกแล้วว่าในแต่ละภูมิภาคลักษณะทางกายภาพก็จะไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนภาคกลางนักเรียนดูในเรื่องของอาหารนะคะ อ่าลักษณะที่อยู่อาศัยของภาคกลางเนี่ยส่วนมากสร้างบ้านยกพื้นสูงมีหน้าต่างมากเพื่อช่วยระบายความร้อน มีหลังคาลาดชันเพื่อระบายน้ำฝน อันนี้ก็คือการดำเนินชีวิตของคนภาคกลางนะคะ ส่วนอาหารเนี่ยนิยมบริโภคข้าวเจ้าและกับข้าวที่เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นก็อย่างเช่นปลาหมูผักนะคะ ส่วนการประกอบอาชีพอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะว่าภาคกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกใช่ไหมเอ่ยอ่าผู้คนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยเฉพาะการทำนา อ่าแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีก็คือจะเกี่ยวข้องกับ วันลอยกระทงนะคะมันก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของผู้คนกับสายน้ำแล้วก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน นะคะอ่า อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ครูไม่มีงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ไม่มีชิ้นงานนะคะ สำหรับวันนี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนของลักษณะทางกายภาพของภาคกลางกันนะคะ ว่าภาคกลางเนี่ยจะมีลักษณะทางกายภาพอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย